สวัสดีจ้าวันนี้แม่จะมาพูดเกี่ยวกับ Gala Music นะคะ แม่จะพูดตามความเข้าใจที่แม่ได้เข้าไปดูในเว็บนะคะ แล้วก็ศึกษามานะคะ ว่าเป็นยังไง เหมือนแบบไปดูในเว็บมาว่ามันเป็นประมาณไหนยังไงนะคะ โอเค Gala Music เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะคะ ทาง Gala อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค Gala Music เนี่ยมันจะเขาจะทำแบบว่าให้แบบเหมือนเปลี่ยนวงการดนตรีแบบเดิมๆให้เข้าให้เข้าสู่โลก ของ Decentralized มากขึ้นนะคะ อารมณ์ประมาณอาจจะพูดยังไงดี อารมณ์แบบว่ารวมศิลปินผู้ฟังแล้วก็ผู้ถือ node ผู้ถือ เอ็น เอฟ ที นะคะ โดยที่ไม่ผ่านตัวกลางเลยนะคะ โอเคค่ะ Gala Music เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นจะทำเป็นอุตสาหกรรมเพลงที่รันอยู่บนบล็อกเชนนะคะ แล้วก็หาทั้งศิลปินหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ ให้และก็รวมทั้งแฟนเพลงอะค่ะ รวมใน Gala Music ให้แบบเหมือนมีความเชื่อมโยงกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ เหมือนใครที่อ่าเหมือน แฟนๆอยากใกล้ชิดกับพวกศิลปินอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบสามารถทำได้โดยการเข้ามาซื้อเพย์ เอ็น เอฟ ที ในกาใน Gala Music เนี่ยนะคะ โอเคค่ะ เรามาพูด ออย่างอย่างในตัว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแบบ System นะคะ มันก็จะ เป็นประมาณเนี้ยค่ะ เหมือน เหมือนว่าคล้ายๆ อันที่หนึ่งเนี่ยนะคะ คล้ายๆกับศิลปินสามารถลง เอ็น เอฟ ที ได้เพื่อขายใน Gala Music สามารถสร้าง อาจจะเป็นเพลงของสะสมตั๋วต่างๆ คือไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับศิลปินนะคะ เหมือนมันมันสามารถทำให้ศิลปินนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำเกี่ยวกับเพลงหรือผลงานต่างๆของเขาได้นะคะ แล้วก็ อย่างข้อสองนะคะ แฟนแฟนก็จะมีของสะสมสามารถสนับสนุน เอ็น เอฟ ที ของศิลปินที่เขาได้สร้างขึ้นได้นะคะสำหรับแฟนๆนะคะ โอเค แล้วก็ที่สามเนี่ย มันก็จะหมายถึงคล้ายๆกับ ศิลปินและเจ้าของ เอ็น เอฟ ที สามารถ earn แล้วก็ได้ reward ตอนที่ ในอนาคตนะคะ เราก็จะมี node คือสมมุติว่าเราเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆฟังเพลงแล้วก็เล่นเพลงอย่างเงี้ย อาจจะได้ reward ในการเป็นเป็นโทเค็นนะคะ คือจะไม่ไม่ได้เป็นโทเค็นของกาล่านะคะ เป็น Gala Music Token นะคะ โอเคค่ะ แล้วอย่างที่สี่เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนฟังแล้วก็ earn ได้ คนที่ไม่ ไม่ถือไม่ถือ node หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะฟังแล้วก็สามารถที่จะได้รายได้ earn ได้อะไรในอนาคตนะคะ ฟังเพลงแล้วก็ได้ผลตอบแทนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็มาดูกันเนี่ย อย่างตอนเนี้ยที่แม่มาทำคลิปอธิบายเนี่ย ก็ node แม่ได้ซื้อไปตั้งแต่ตอนที่มันเปิดใหม่ๆแล้วนะคะราคาประมาณ สามพัน กว่ากาล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอตัว Gala Node เนี่ยมันมีความน่าสนใจก็คือจริงๆอะมันเปิดขายตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนสองอะนะคะ ปีนี้ผ่านมาแบบ ผ่านมาแป๊บเดียวก็ขายขายขายออกไปเร็วมาก เพราะว่า เออ คือความน่าสนใจของมันก็น่าจะเป็นเหมือนอะไรที่มันใหม่เกี่ยวกับวงการ music อะนะคะ ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยแม่อธิบายสั้นๆ music มันอาจจะไปอยู่ในจำพวกแบบเพลงเพลงที่เหมือนต้องผ่านตัวกลาง แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อซื้อมาแต่ตอนเนี้ยเราสามารถเป็นเจ้าของเหมือนคล้ายๆกับเข้าถึงศิลปินที่เขาได้ออกออกเพลงออกอะไรอย่างเงี้ยง่ายง่ายง่ายกว่านะคะ โอเค แล้วอย่าง คือไอ ตัวทาง Gala Music นะคะ มันเขาก็ได้ปล่อยเหมือน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ปล่อยตอนนี้เดี๋ยวแบบเขาได้ปล่อยเพลงของอ่า Snoop Snoop Dogg นะคะ มาใช่ไหมโอเค หมดไปแล้วนะคะเนี่ยนะคะ เออ แล้วก็คือตอนเนี้ย ไอไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวแรกของทาง Gala Music นะคะ มันหมดไปแล้ว แต่เขาก็จะมีแบบ ของ Snoop Dogg เนี่ยมันหมดไปแล้ว แต่ราคาเนี้ยมันแพงมากเลยนะคะสำหรับสำหรับของไอ ไอตัวเนี้ยค่ะ เพลงของ Snoop Dogg ที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยค่ะ จะอยู่ราวๆประมาณแสนแปดบาทนะคะ โอเค แล้วก็แต่เวลาผ่านไปแม่ว่ามันจะแบบมันจะต้องขึ้นขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในตัว node นะคะ เดี๋ยวเรามาดู node นะ มาดู Gala Node ซึ่งตอนนี้มันโซเอาไปแล้วเนาะ คือเขามีมี node ที่จำกัดนะคะ แต่แม่ซื้อไปแล้ว โอเค คือไอตัว Gala Node ลายเส้นเนี่ยนะคะ เขา แม่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะขึ้นไปในราคาที่เท่าไหร่ แต่ในอนาคตมันสามารถ earn เหมือนคนมาฟังเพลงของ Gala Music นะคะ แล้วมันมาโดนทาง node เรา แล้วเราก็จะได้ earn ในจุดจุด จุดนั้นนะนะคะ เป็นรายได้อะค่ะ โอเค เมื่อตอนที่แม่ซื้อมันอยู่ในราคาตอนนั้นนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ได้นะคะ โอเค แต่เราก็อาจจะแบบ คือเวลา earn เนี่ยจะได้เป็นโทเค็นของ Music นะคะ Music Token นะคะ โอเค แล้วก็ ส่วนในปัจจุบันนะคะ คือเราเราอะไอตัวเนี้ยค่ะมันมันในในตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมา เพราะมันเพิ่งเปิดใหม่อะค่ะ มันใหม่มากอาจจะต้องรอแบบผ่านไปปีหนึ่งก็คล้ายๆกับไอตัวที่เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ที่ Gala Game อะทำ node ขึ้นมานะ เป็น Gala Founder Node นะคะ เมื่อก่อนเนี้ย Gala Founder Node ขายแค่พันพัน ยู เอส เองอะแต่ตอนเนี้ยเวลาผ่านไปหนึ่งปีอะเออ มันขึ้นแบบขึ้นหลายเท่ามากเลยเนาะในอนาคต แต่ไอตัว music เนี่ยแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็คือว่ามันน่าจะแบบเหมือนเปลี่ยนวงการเพลงแบบในในโลก เอ็น เอฟ ที ไปอีกนะ โอเคค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจเนาะในอนาคตมันอาจจะเปิดแบบ Music Play Node อะไรอย่างเงี้ย เป็น Gala Music Node อันใหม่ขึ้นมาก็ได้เลย แล้วลองลองดูนะคะ แต่ตอนนี้มันหมดมันโซเอาแล้วเนาะ แต่ถ้าใครสนใจอ่ะ อย่างเพลงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อย่างตัวแบบ music เพลงเนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะมีศิลปินศิลปินมาอีกเนี่ยเห็นไหมต่อคิว ต่อคิวมาเนาะ เออ ถ้าใครแบบสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยใส่อีเมลตรงนี้นะ ใส่อีเมลไปแล้วก็กด กด sign up แล้วเขาก็จะส่งข้อมูลแบบเกี่ยวกับพวก Gala Music เนี่ยมาให้ แบบว่ามีข่าวสารอะไรเขาจะส่งมาให้เราทางอีเมลเนาะ โอเค วันนี้แม่ขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย